ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึง การอยู่อย่างเชิดหน้า มรณาและไปสู่สวรรค์ได้เป็นอรหันต์ในอนาคต คือมีอาชีพเกื้อหนุนมีบุญกุศลพร้อมพรักมีคนรักพร้อมพรั่ง ตั้งใจปฏิบัติกำจัดห่วงทรงดวงวิญญาณบำเพ็ญกองการกุศล เขาตายไปแล้วก็บำเพ็ญกองการกุศลให้เขา ตามศาสนาของเขา อย่าไปเบี่ยงเบียนตะแบง อย่าทำเป็นคนสมัยใหม่ เขานับถือของเขาอย่างนั้นมา และสั่งอะไรก็ทำตามสั่ง คนตายสั่งไม่เกินคนอยู่แล้วท่าน แล้วเราก็ไปงานศพกัน มีคนถามว่าไปงานศพไปทำไมเอาคนไปงานศพมีแต่มีแต่ได้ มีแต่ได้ เออ ได้ยังไงได้ไปแสดงความรักความอาลัย ได้ไปให้กำลังใจคนอยู่ เอ่อ ได้ไปส่งเสริมความรักและความกตัญญูกตเวที ได้กราบไหว้บูชาคุณงามความดี ได้ส่งกุศลนะเป็นเทวตาพลีในสวงสวรรค์ นี่คือห้าประการที่คน คนไปต้องได้ ถ้าไปด้วยความตั้งใจนะ อย่าไปด้วยความที่มียศมีศักดิ์ ไปเอายศเอาศักดิ์กัน หนึ่ง ได้ไปแสดงความรักความอาลัยรู้จักกัน เรารู้จักคนตายก็ไปแสดงความรักความอาลัยแก่กว่าอ่อนกว่าเคยทำงานด้วยกันมา เคยกินข้าวด้วยกันมาเคยอยู่ด้วยกันมา ก็มาแสดงความรักความอาลัยแล้วก็ กราบพระซะก่อนแล้วก็ อาบน้ำศพที่มือ มือนี้ทำมาหากิน แล้วก็การล้างมือก็ดี ดียังไงฮะ ล้างกรรมกันต่อไปไม่มีกรรมอะไรกันอีกแล้วนะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เราตัดขาดกันชาตินี้ เหลือแต่ความดีที่เราจะพดุงกันไว้ ไม่ต้องมากังวลใจเรื่องฉันและฉันก็จะไม่กังวลใจเรื่องเธอ เอาน้ำล้างมือซะ นี่ก็คือได้มาแสดงความรักความอะไร ได้มาให้กำลังใจคนอยู่ คนอยู่ต้องการกำลังใจ สูญเสียจะไม่เสียศูนย์ เสียใจจะไม่ใจเสีย มันอยู่ที่มีกำลังใจไหม มากราบไหว้ไหว้บูชาศพคุณงามความดี เขาต้องมีความดีให้เราไหว้ ไหว้ไหว้ดีมันก็ไหว้ได้ อย่าไปนั่งนินทากันนอกนอกบ้านศาลาหน้าวัดไม่ดี ได้มาส่งเสริมและอุทิศพี ในสวงสวรรค์ และได้มาทำบุญกุศลและอุทิศพลีในสวงสวรรค์ มาแล้วก็ตั้งใจฟังพระสวด พระสวดไม่รู้ว่าดี ไม่ต้องแปล รู้ว่าเป็นบุญ อพอพระยถาก็เอาละ อยากให้เขาเป็นอะไรนะ เขาจะได้เป็นอย่างนั้น เสริมรัศมีของเทวดา ถ้าอย่างนี้คนไปงานศพมีแต่ได้ แต่ถ้าไปกินกันไปไปทักทายกันไปคุยกันบ้านการเมือง นะฮะ พนิทากันไม่ได้อะไรเลย ได้ไปแต่ไม่ได้อะไรกลับมาเลย